แม่น้องไปกลัวอยู่
เล็กลิงไป 1,600 โอ้ย
ไป
สวัสดีเนาะมื้อนี้ผมช่องบ่าวลาว บ้านบก ซึ่งว่ามื้อนี้แม่นวันที่ 1 เดือน 4 2021 วันขี้ตัว แต่มื้อนี้บ่มีตัวมีแต่เรื่องจริงมื้อนี้
แต่ว่าสิ่งที่จะเล่าตัวเฮาว่าเราจะเอา
เรื่องจริงคือมื้อนี้ไปส่งเคสแต่เพิ่นว่าบ่เอาปิดบ่กำหนดแล้ว
นี่ว่าอาจารย์คิดตัวมาจากเนาะ
เขียนเคสมาล่ะจักมื้อดีได้แค่เคสจักมื้อแล้ว
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งได้ส่งแล้ว
ส่งแล้วบ่เอา
ส่งแล้วเพิ่นว่าบ่เอานี่เนาะหลายคน
เดี๋ยวเราคิดตัวอะไรสู้มันนี่หาย
อาจารย์ตัวข้างนอกอาจารย์อะไรให้อาจารย์
ปัตตานี
ตัวอะไรมีก็ได้หาย
มีนะจะทวีซีเรียสแห้งเลย
ปัตตานีก็ยังบ่ได้ส่งสัญญาพรก็ยังบ่ได้ส่ง
อ่านได้ดีอ่านได้ดีเลยบ่โอ้ย
โจรพรก็ยังบ่ได้ส่ง
เนาะมันเมื่อยเนาะเห็นอะไร
นี่นินทรากำลังเขียน
หมดอารมณ์
นี่สุภาชาส่งแล้วก็บ่เฮ็ดชื่อ
เรียบร้อยแล้วได้แล้ว
นี่เมื่อวานนักก็เขียน
เอ้ายังเข่งสุดท้ายนะนี่นะมันใจสุดแหละมือไปส่งต่อ
จะได้ส่งแล้วเคนนะ
บอกอีคางเมื่อยจบไปไกล
ฟังเอาได้รุ่นน้อง
อย่าเป็นแบบอย่างเด้อ
ไปได้ส่งยุคเคน
ส่งแล้ว
ส่งแล้วเอาอยู่บ่
เอา
เอาลายบ่
เอาซะที่ไหน
เอาสักทีใดนี่คนเก่ง ทัดโซ่เด็กบ้านหมู่เห็ดก็เจ้าสิแล้วก็ทักกันมาเฮ็ด
ก็ดีแล้วว่ายังไม่เห็ด
นี่อีสปอร์ตห้องเฮา <laughs> โมบายลีเจน
เอาแล่เอาแล่
เฮ็ดก็บ่ได้ชงพุ่นนี่ก็
อุ้ยหามือ
ส่งแล้ว
อุ้ยส่งเคสเลยเด้อกูจากมานั่งเกม
เด็กบอกมึงเฮ็ดอีแม่ง
ส่งแล้วเคสนั่นโอ้บ่ส่วนเนาะ
อะโค
สอนหา
ผู้ซึกจะได้มื้อนี่ล่ะ
อารมณ์ดีเนาะเพราะว่าบ่ได้เขียนเคสรู้สึกอารมณ์ดี
ตุ้ยคลิปได้เคสได้แล้วแหละ
ไม่เป็นไรเพราะฉันยังไม่เขียนเลย
บ่ต้องเอาคะแนน
วันนี้วันขี้ตัวอื่นมาส่งได้
โอ้ยเริ่มทุกวันคิดโตบันมือ
เคสหลายๆดิของภายในนี่นะ
ที่แบบปอด
ต้องใส่กระทง
ถือว่าเจ้าชีวิต
มี
คนกระโดดลูกแบะเฮลจาก
<laughs>
ไม่ได้ต่อหาอ่านนี่
นิดา พาบอกรุ่นน้องเนี่ยเห็นอะไร
จดแต่หัวทีเด้อเดี๋ยวเอาไปส่ง
พาบอกรุ่นน้องเนี่ย
ไม่ต้องเขียน
อย่าสละใจ
อย่าสละใจกับการเขียนเคสค่ะ
พาบอกรุ่นน้องเนี่ย
บ่มีแห้งเว้ย
เออเมยบ่
ลอยเลย
ลอยเลย จักหน้าเคสรวมเบิดนี่บ่
สาว
18
อย่ามาอย่ามา
อย่ามา
อย่ามาเฮียน
ผู้ได้มาแล้วได้สาเหตุได้บัดนี้นะ
มาแล้วออกไปซะปีหนึ่งนึง ออกซะตอนนี้ยังทัน
แล้วกูจะหนาว
เฮ็ดคือเอ้ยเด้อ
อ่ะบอกรุ่นน้องนี่ไว้เฮ็ดได้
ใจพระบอกน้อง
ตั้งใจตั้งใจ
ฮะ ตั้งใจตั้งใจ
เจ้าของก็ตั้งใจตั้งใจเอาตัวเลยต้อง
บอกกูเองเลยล่ะ
ไปนะแม่ไปตามมันนะบังคับ
เอาไปส่งกี่นี่
เฮ็ดบ่ละงานวิชากันนี่นะ
เด็กบ้านจ้า
กับพยาบาลผู้ใหญ่นะ
แม่น
โหติ้ง
อะไร
ส่งละเคสนะ
ยัง
เออแจ๋ว
แก้วแก้ว
สมอน บ่ได้ส่งแล้วเคส หลายคนเนาะยังบ่ได้ส่ง
วันนี้มันเป็นวันกี่ตัวเอ้ย ปลอบใจตัวเองกันนั่นแหละ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้น
นี่เนาะกำลังเฮ็ดเวียกบ้าน
น่าจะหมดตัวดอก
วันนี้อาจารย์ที่ตัวเอามือนี่ค่ะ
อ่ะเมื่อไอ้น้องฮอด 4 โมงแล้ว
หมดเทิร์นก่อน
โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ๊ายบาย
ว้า